โอ๊ยปวดอ่ะ เพื่อนๆที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะคะ มีปัญหาปวดคอปวดไหล่ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ไม่ได้พาไปกินที่ไหนนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้กล้วยเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีปัญหาแบบกล้วยค่ะ นั่นก็คือการ work from home หรือว่าการที่ต้องนั่งหน้าจอคอมนานๆ หรือบางคนเนี่ยก็จะมีการประชุม meeting ออนไลน์กันใช่ไหมคะ แต่จะให้ไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่กล้าไปค่ะ เพราะว่ากลัวจะไปติดโควิดจากที่นั่นมา วันนี้กล้วยมีบริการหนึ่งจะมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือกายภาพบริการถึงที่บ้านค่ะ
ปวดหลังปวดขาหรือคอบ่าไหล่ผ่าตัดแล้วต้องการทำกายภาพ อย่าลืมนึกถึงหมูกายภาพอุดรธานี แต่ถ้าอยากสวยอยากใสอยากหาคลินิกทำศัลยกรรมดีๆ ปรึกษากับคุณหมอได้ไม่ต้องจ่ายมัดจำก่อน ผมกับคุณกล้วยเลือกที่นี่ครับ อุดรพลาสติกเซอร์เจอรี่โดยแพทย์หญิงพรทิพย์สวยหล่อได้ครบจบในคลินิกเดียว แล้วจริงๆเนี่ยปัญหาของคุณกล้วยเกิดขึ้นตรงนี้นี่แหละครับ ดูท่านั่งทำงานของเธอสิเนี่ยแหละครับ นั่งทำงานแบบนี้ มือขวาจับเมาส์ไม่มีที่วางข้อศอกเนี่ยขนาดใช้เมาส์สุขภาพนะทำไมงั้นเนี่ยปวดข้อมือไปด้วยเลย มือซ้ายเอามือค้ำคางไว้ตลอดเวลา แถมขาก็ยังยกมานั่งขัดสมาธิเท้าไม่ติดพื้น หลังก็ไม่ติดพนัก ถ้าใครนั่งทำงานเหมือนที่คุณกล้วยนั่งแบบนี้ครับ รับรองปัญหาปวดคอบ่าไหล่มาแน่นอนครับ
และที่พี่บูพูดมาทั้งหมดก็คือสาเหตุที่ทำให้กล้วยปวดคอมาถึงทุกวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็พยายามจัดท่านั่งให้ถูกสุขลักษณะนะคะ อาการปวดคอแบบกล้วยเนี่ยก็จะไม่เกิดค่ะ ซึ่งอาการปวดคอของกล้วยเนี่ยเป็นมา 3 อาทิตย์แล้วค่ะกล้วยก็ได้ให้นักกายภาพบำบัดนะคะ มารักษากล้วยที่บ้านค่ะ และครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งอาการก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยู่ที่บ้านแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยสามารถที่จะทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองที่บ้านได้ตามกล้วยในคลิปนี้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องหมูนะคะ นักกายภาพบำบัดที่ดูแลพี่บูมเป็นประจำที่บ้านค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมูเองค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดที่มาดูแลพี่กล้วยและพี่บูมเป็นประจำเลยค่ะ
ถ้าใครทำกายภาพบำบัดครั้งแรกเนี่ยนักกายภาพบำบัดจะถามอาการเบื้องต้นและก็ตรวจสอบอาการก่อนครับ
อาการพี่กล้วยเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ปวดคอมากๆเลยค่ะ
ได้ไปทำอะไรมาไหมคะ เช่นใช้โทรศัพท์ไหมคะ ช่วงนี้ใช้เยอะหรือเปล่า
จริงๆใช้โทรศัพท์เยอะมาตลอด เพราะว่าเราทำงานออนไลน์ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีตัดต่ออยู่หน้าจอคอมบางทีนั่งยาว 4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีโรคประจำตัวหรือผ่าตัดมาก่อนหน้านี้ไหมคะ ตรวจร่างกายหน่อยนะคะ ดูว่ามีการเคลื่อนไหวของคอที่ผิดปกติยังไงบ้าง เดี๋ยวนะคะเงยหน้าขึ้นขออนุญาตนะคะ ถ้ามีอาการอะไรบอกเลยนะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีอาการอะไรไหมคะ
รู้สึก ปวดๆนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เยอะ
นะคะ ลักษณะท่าทางที่ผิดปกติ แล้วลักษณะท่าทางที่ถูก เวลาเราใช้คอมนานๆดูนะคะ ลักษณะคอจะยื่นแบบนี้ คอยื่นจากการใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้สมาร์ทโฟน ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ เป็นระยะเวลานานๆ กล้ามเนื้อกระดูกคอเรา มันก็จะผิดรูปนะคะ เวลาเรานั่งหลังค่อมใช่ไหมคะ หรือเรานั่งหลังค่อมดู ค่อม เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อหน้าอกจะหดรั้งเข้าไป กล้ามเนื้อส่วนสะบักด้านหลังจะยืดออก ส่วนนี้จะตึง ส่วนข้างหลังจะหย่อน ต่อมาจะเกิดอาการคอเสื่อม ชาลงแขนและขาได้ค่ะ นี่จะเป็นท่าออกกำลังกายที่หมูจะต้องให้พี่กล้วยออกเองนะคะ ค่ะสำหรับการทำกายภาพบำบัดนะคะ ก็คือการออกกำลังกายเพื่อการรักษาค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายทางกายภาพบำบัดนั้น คนไข้ต้องทำให้ถูกต้องและเหมาะสมกับโรคค่ะ และที่สำคัญต้องทำความถี่ให้เหมาะสมค่ะ แล้วก็สม่ำเสมอด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท่านี้นะคะ ทุกคนสามารถทำได้เลยและจำเป็นมากๆค่ะ คอข้างซ้ายนะคะ มือข้างซ้ายจับขอบเก้าอี้หรือเบาะนะคะ จากนั้นเอียงทางด้านขวานะคะ ก้มลงเล็กน้อย มือขวายกขึ้น จับศีรษะนะคะ ดึงลง ไหล่ไม่ยกจะรู้สึกว่าตึงต้นคอนะคะ ทางด้านซ้าย ดึงให้ตึงที่สุดนะคะ แล้วค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆขึ้นนะคะ มือยังจับอยู่ ทำซ้ำ5รอบนะคะ ต่อข้าง อีกท่าหนึ่งนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อคอเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่บริเวณที่ต้องการยืดค่ะ มือข้างเดิมนะคะ เอียงคอนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้น สังเกตดูนะคะ เมื่อสักครู่นี้จะเป็นเส้นนี้เกาะลงมา ท่านี้จะเป็นเส้นที่เกาะตั้งแต่ ใต้หูลงมาเกาะถึงบริเวณหน้าอกนะคะ มือข้างขวายกขึ้นค่ะ จับศีรษะเหมือนเดิม เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เอียง ยืดให้สุดนะคะ จะรู้สึกว่าตึง นับ10ครั้งไว้ค่ะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอบริเวณนี้ค่ะ จากนั้น เก็บคางลง ยกมือทั้งสองข้างขึ้น อย่างนี้นะคะ แล้วกดลง กดลงเลยค่ะ ให้ตึงที่สุดนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ นับ10ค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ที่สำคัญห้ามกั้นหายใจนะคะ เวลายืดกล้ามเนื้อ ทำซ้ำเลยค่ะ การทำ stretching นี่คือการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งทุกคนต้องยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำอยู่แล้ว แต่การ strengthening คือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทางกายภาพบำบัดค่ะ
ท่ายืดเส้นที่น้องหมูสอนเมื่อกี้นะคะ เป็นท่าง่ายๆที่สามารถทำได้ทุกวันค่ะ แต่ที่สำคัญคือจะต้องทำให้ถูกต้องนะคะ ปกติแล้วหลังจากยืดเส้นหรือ mobilize เสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาออกกำลังกายกันต่อค่ะ
สำหรับท่านี้นะคะคือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นคอทางด้านหลังนะคะ โดยใช้ยางยืดออกกำลังกายนะคะ นั่งตัวตรงหลังตรงนะคะ ใช้ยางนะคะ ไว้ที่ท้ายทอยยื่นมือออกมาทั้งสองข้างนะคะ ล็อกหลังให้ตรง เกร็งกล้ามเนื้อคอไว้ ไม่ให้เงยหน้าหรือก้มจนเกินไปนะคะ แล้วเหยียดศอกออกช้าๆขณะทำห้ามกั้นหายใจ ทำ10 ครั้ง ทำทั้งหมด3เซต ทำได้เช้าเย็นเลยค่ะ ท่าที่2นะคะ ให้คุกเข่านะคะ หัวเข่ากับหัวไหล่ให้ขนานกัน ลงน้ำหนักที่ข้อมือทั้งสองข้าง โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เขม่วหน้าท้องนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นให้สุด หายใจเข้า เกร็งไว้นับ10นะคะ เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางร่วมกับกล้ามเนื้อคอนะคะ ค่อยๆขาลงค่ะ กลับมา ทำทั้งหมด10รอบนะคะ ทำ2เซตนะคะ ค่ะ ท่าที่3ยืนชิดกำแพงนะคะ หน้าตรง จากนั้นเก็บคางนะคะ คือการ กดคางลงไปโดยที่ไม่ก้มหน้านะคะ ให้รู้สึกว่าเกร็งตรงบริเวณท้ายทอยนะคะ โดยที่ไหล่ไม่ยกนะคะ เกร็งค้างไว้นับ10ค่ะ ไหนลองปล่อยนะคะ ดูความแตกต่าง ท่าปกตินะคะ เก็บคางค่ะ หน้าตรงไว้นะคะ
ทุกครั้งหลังจากยืดเส้นและออกกำลังกายเสร็จ จะมีการทำอัลตราซาวด์กล้ามเนื้อเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำกายภาพบำบัดทุกครั้งครับ
ค่ะ สำหรับการทำกายภาพบำบัดนะคะ หมูว่าไม่ต้องรอให้เป็นเยอะก่อนนะคะ ค่อยเริ่มทำกายภาพบำบัด เมื่อคุณมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นหรืออยาก สอบถามเพิ่มเติมเพื่อเอาท่านั้นกลับไปรักษาเองที่บ้าน ทำแค่ครั้งถึง2ครั้งนะคะ ก็สามารถดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ อย่ารอให้เป็นเยอะแล้วค่อยทำกายภาพบำบัดนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็ทำให้เป็นเยอะมากกว่าเดิมนะคะ สุดท้ายนะคะ หมูอยากให้กายภาพบำบัดเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่คุณทำได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับ คนไข้คนไหนหรือว่าอยากปรึกษาแต่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือมาอุดรไม่ได้นะคะ สามารถปรึกษาหมูได้ที่กลุ่มไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวหมูจะฝากลิงก์ไว้เลยนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากที่จะเข้ารับการปรึกษากับน้องหมูนะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยเรื้อรัง หรือใครที่อยากทำกายภาพบำบัดในน้ำทาราบำบัดแห่งเดียวในอุดรก็สามารถติดต่อกับน้องหมูได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้วก็ Line Official ค่ะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้หายปวดคอด้วยกล้วยแนะนำน้องหมูกายภาพค่ะ